สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทางช่องส่วนตัวของผมนะครับ วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยต้องไปงานจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวงาน Review แล้วกันของ Great Wall นะครับหรือว่า GWM ก็จะไปที่มนตรีสตูดิโอนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เดินทางด้วยนิสสันเทอร่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าอ่าเสื้อนะครับที่จะแบบต้องใช้เดี๋ยวมันจะยับแกแต่นี่มันก็ผมก็รีดไปไม่ได้เรียบมากมายนะอ่ะกล้องนะครับจริงๆน้องก็ต้องเป็นคนเตรียมทีมงานต้องเป็นคนเตรียมแต่ว่าพอดีของอยู่บ้านผมพอดี เอาที่เป็นส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอ่ะแมสใช่เผื่อขาดเหลือเผื่อทีมงานขาดเหลือแล้วก็แบบพกไปด้วย อันนี้แมสที่จะใช้นะครับของกระจุกกระจิกนะครับนู่นนี่นั่นอ่าเยลเผื่อผมมันไม่ได้นะครับอ่ามือถือนี่ปกติอยู่แล้วนะครับอ่า power bank นะฮะ อ่าเจลล้างมือนะครับอ่าแว่นอ่าแว่นอันนี้ตายตัวอยู่ละก็ก็จะประมาณนี้แหละ เราก็จะเดินทางกันด้วยเทอร่ากับรุ่นที่ยังเป็นพวงมาลัยทรงมดลูก จริงๆเนี่ยงานเนี่ยผมจัด สอง วันครับ สิบเอ็ด สิบสอง รอบที่ผมไปเนี่ยคือกรุ๊ปแรกรอบแรก แต่ว่าวันปล่อยงานจริงๆอ่ะคือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับกำหนดการก็เรียกว่า embargo แหละ ก็คือห้ามเผยแพร่ก่อนได้รับอนุญาตเพื่อความแบบเท่าเทียมกันนะฮะ กลุ่มแรกก็จะเช้าหน่อย กลุ่มแรกเนี่ยเริ่ม เก้าโมง ตอนนี้เนี่ย แปดโมงสิบเจ็ดนาทีละ แต่ว่าไม่ไกลประมาณไม่กี่กิโลเมตรอะ ห้าหก โลได้ จริงๆอะที่มันไม่ไกลส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดครับ รถมันอาจจะไม่ได้หนาแน่น ก็มีรถอยู่พอมาแต่ว่าไม่ได้แบบหนาแน่นมาก ก็อาจจะต้องขึ้นทางด่วนไหมไม่แน่ใจอะแต่ตาม จี พี เอส อะตาม Google Map ไป ผมก็นัดทีมงานน้องๆไปเจอที่นู่นหมดเลยนะครับ จริงๆ ช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเปิดตัวรถหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบ new normal แล้วก็กักตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากติดตามด้วย ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดู เอออย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าวันที่ผมปล่อยอันนี้เนี่ย ในช่องส่วนตัวผมเนี่ย ก็คงจะปล่อยคลิปไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ คลิปนี้ก็จะน่าจะทีหลังก็จะได้เห็นก่อนที่จะไปทำงานใช่ไหมครับ ก็จะมี paper นะครับ ทาง Great Wall เขาก็ส่งข้อมูลมาให้ สองสาม วันละ นี่ผมปริ้นมานะครับ อ่านไปสองรอบละ ก็จะต้องอ่านอีก เพราะว่าขาดเหลืออะไรเนี่ย ก็หน้างาน บางทีไม่ได้บอกว่าแบบอยู่หน้างานแล้วแบบเป๊ะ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 ไม่ฮะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ มันจะมีบางอย่าง แต่เราก็จะจำ guideline เพื่อให้งานมันเร็ว เวลาเราพูดไปมันลื่นแล้วมันไหลเนี่ย คนตัดต่อก็ทำงานง่ายด้วย แล้วคนถ่ายก็ง่าย การเดินเรื่องก็จะแบบเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมว่าอาจจะแบบถ้ามีจังหวะโอกาสนะครับ ระหว่างไปงานเดี๋ยวผมก็อาจจะแบบถ่ายอะไรให้ดูด้วยแล้วกันจะได้เห็นเบื้องหลังนะครับ ถึงแล้วครับ ใส่แมสก่อน นะ เรียบร้อยครับแปดครึ่งพอดี ล้างมือซะหน่อย เดี๋ยว ตามไปดูครับ ว่าอะไรยังไงต่อ ขอไปดูหน้างานก่อนนะครับ โอเคครับ ที่นี่มันแบ่งเป็นสตูครับ เมื่อกี้เจอพี่มินละ พี่มินอยู่อีกสตูนึง ของเราเนี่ยสตูแปดรถสีดำรถสีดำพออยู่ในสตูมันจะแบบจัดไฟยากหน่อยรอทักทายกล้องหน่อยโค้กกี่พี
มาครับสวัสดีครับ
สวัสดีด้วย เราต้องห่างๆกันนะเรื่องนี้ ต้องห่างๆไว้ก่อน โอ้โห นี่เก้าโมงนี่แดดร้อนแล้วนะ วันนี้ฝนไม่ตกด้วย นี่ถือขาตั้งกล้องมาด้วยผม มนตรีสตูดิโอไม่เคยมานะ ปกติก็จะแบบไปที่อื่น แต่นี่ new normal จริงๆนะ นี่ นี่คุณผู้ชม คนเดียวเลย เรา โอ้โห นี่งานแรกนะเนี่ยที่เคว้งคว้างขนาดนี้ งานแรกเลยเคว้งคว้างสุดๆ ไม่มีใครเลย นี่ผมยังไม่ได้รีวิวเลย นี่คือเห็นพร้อมกับครั้งแรกนะครับ นี่คือเบื้องหลังนะ Haval H หก เขาเรียกว่า Hybrid Suv เอ้ โอ้เป็นไง เป็นไงร้ายกาจเบาะปรับไฟฟ้าเป็นไง ด้านหลงด้านหลัง โอ้จงจอเขา ผมชอบตรงนี้ว่ะ นี่แม่มันยกขึ้นมาแม่มันเท่แลนด์โรเวอร์เนี่ยเนี่ยแลนด์โรเวอร์แล้ว รอฮะ ไฟยังไม่มา ระหว่างนี้ผมก็ต้องอ่านข้อมูลไปก่อน เออโอเค อาจจะไม่ได้ดูคลิปแล้วมาเจอคลิปนี้ก่อนนะครับ ก็ใหญ่กว่า ซี อาร์ วี นะ ใหญ่กว่า กว้างกว่า สูงกว่า ฐานล้อนี่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร ตอนนี้ก็เท่ากับผมต้องเบื้องหลังการทำงาน ผมต้อง brief ข้อมูลตัวเอง ระหว่างนี้เราก็ดูรถไปด้วยนะครับ brief ไปแล้วก็ดูไป มันก็จะทำให้เราแบบเข้าใจตัวรถง่ายขึ้นนะฝาท้ายไฟฟ้านะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นไฮบริดประสานการทำงานกับเครื่องยนต์เบนซิน อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบจะมีพวกแบตเตอรี่นะครับ พวกนี้จะเป็นโฟมมาอ่า แล้วนี่ไม้แขนกั้น เวลาแบบรถเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ เอาไว้ตั้งกั้นถนนให้แบบผู้สัญจรไปมาได้เห็นนะครับ เบาะนี่เป็นลายด้วยนะ สีโครงสีครีมของเขาเนี่ย มันมืดอ่ะ เออ ดูนี่แผงข้างนะครับ อันนี้เป็นพลาสติก วัสดุสีดำเงานะฮะ นี่บุนุ่มบุนุ่ม เป็น two-tone นะ งานเห็นไหมฮะ ก็จะเป็น two-tone นะครับสงเสาก็เน้นนะ ดูแบบตกแต่งนะ โครเมียม ความหรูหราพวกนี้ มีพวกแบบ กล้องกล้องนะครับ แล้วก็ใช้งานกับพวก Adaptive Cruise Control ทำงานถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ มี Stop and Go นะครับ ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในอันนี้ถือว่า basic เลยนะครับสำหรับในรุ่นท็อป แต่ที่เจ๋งๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องแบบระบบช่วยถอยจอดนี่ แล้วไม่ถอยจอดอย่างเดียวนะฮะ มีระบบที่เหมือนรถยุโรปเนี่ย แบรนด์ดังๆ อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างเช่นระบบที่แบบช่วยจดจำสมมุติว่ารถเนี่ยคุณขับเดินหน้าไปใช่ป่ะ ไปเจอทางตัน แล้วคุณไม่มั่นใจเลย ก่อนที่คุณจะขับรถเข้าไปในเส้นทางนั้นน่ะ คุณก็ไม่เคยมามาก่อนใช่ไหมครับ คุณกดระบบที่มันสามารถที่จะแบบจดจำเส้นทางอ่ะ ความเร็วต้องไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถมันก็จะแบบวิ่งเข้าไป เลี้ยวนู่นนี่นั่น ถ้าสมมติคุณอยากจะถอยกลับแล้วมันไม่มีไม่มีทางให้กลับอ่ะ คุณก็แค่ใช้ระบบเนี้ยนะครับ reverse กลับ ถอยหลังกลับ มันจะคุมพวงมาลัยให้คุณเลย แต่ต้องความเร็วอย่าเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แผงเนี่ย แดชบง dashboard นะ พวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ panel ของเขา สิ่งที่ยากที่สุดของการทำงานคือการทำงานให้ทันครับ ครั้งนี้ต้องยอมรับว่าเวลาเราเยอะก็จริงนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า นาที แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยเราเป็นกลุ่มแรกครับ ปัญหาคือแบบนู่นนี่นั่น จริงๆเราจะต้องถ่ายในสตู แต่ว่าไฟอะมาไม่ทัน ก็เลยโยกพอรถเราเนี่ยคันที่เราเลือกมันเป็นสีดำด้วย ตอนที่เราเลือกสีรถเราก็ไม่รู้ว่าสตูอะผมไม่เคยมาหรอกมนตรีเนี่ยเราไม่รู้ว่าสตูมันประมาณไหนโทนประมาณใดนะครับ เราไม่เราไม่คิดว่าเราจะมาเจอสตูดำแล้วพอมารถมันสีดำด้วยมันก็ยิ่งลำบากนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เลยน้องๆก็ต้องลุยเก็บเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ กระบวนการการทำงานไม่ได้ราบรื่นเลย ผมก็เลยต้องเนี่ยผมอุตส่าห์รักษาหน้ามาปกติเราก็แม่งไม่ใช่คนขาวอยู่แล้ว รักษาหน้ามาหลายวันประตากแดดที่นี่อีก <laughs> แต่งานไงจะบ่นไม่ได้งานไงงานก็คืองาน นี่แหละนี่แหละเบื้องหลังครับ บางอย่างเราอาจจะยังไม่ครบ ผมจะทำยังไงได้นะครับ แต่ผมมีวิธีของผมนะครับ เปิดตัว Haval H หก Hybrid Suv อีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการจัดวันเพื่อที่จะให้สื่อในเรื่องทดสอบนะครับเชื่อว่านี่น่าจะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้หลายๆคนนั้น ที่สนใจเจ้ารถยนต์จาก Great Wall เนี่ย ได้เข้ามาดูกันนะครับ ก็สวัสดีครับ ว้าว nice nice ว้าว
ถ่ายไม่ทัน
ให้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะ
แต่ถ่ายจริงๆกูว่า ยี่สิบนาที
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 ยี่สิบ นาที รวม insert ด้วยนะ เรียบร้อยฮะ กลับแล้วครับคุณผู้ชม จริง ๆ มันมี detail อีกเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ จริง ๆ ผมเสร็จสักพักละ น้องๆกลับไปก่อนแล้ว แต่ว่าก็มีขอคิวสัมภาษณ์นิดหน่อย แล้วก็ได้พูดคุยกับทาง Great Wall นิดหน่อย เรื่องรุ่นรถอะไรต่างๆนะครับในการทำตลาดข้อเรียกร้องของคนไทยอะไรเงี้ยนะครับนิดหน่อยนะฮะ ผมก็ต้องกลับไปตัดต่อนะครับ เดี๋ยวก็กะว่าจะเช็ค footage ของงานนี้เลย เขาก็มีคิวออกหลายๆคนน่าจะดูกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงไทม์ไลน์ที่เขาบอกไว้คือ สิบสี่ พฤษภาคม ใครที่มาดูคลิปนี้บังเอิญแล้วก็เอ้ยแล้วยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะครับ ว่าเห็นเบื้องหลังแบบนี้แล้ว งานเสร็จออกมาแล้วเป็นไง แต่บอกเลยว่าผมรอบแรกนี่คือแบบฉุกละหุกมาก ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องส่วนตัวผมเองนะครับ แล้วพบใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เราจะแบบพาไปทำอะไรหรือว่าผมจะแบบไปทำอะไรบ้าง หรือว่าไปต้องเบื้องหลังของรถคันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ